สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในอีเวนต์ StarCraft Evolution League ครั้งที่ เจ็ด นะครับ โดยที่รอบนี้นี่เป็นรอบ สามสิบสอง คนนะฮะอ่าย้อนไปดูรอบ สามสิบสอง คนกันอีก กันอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่กันอ่ากันก่อนนะฮะเออ <laughs> ประมาณนี้นะฮะอ่ะวันนี้เราอยู่กับคุณมิลกี้คาวนะครับผมเล่นเป็น Terran จากภาคแรกอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคุณไดนิซินแท็กรูนะฮะเออถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะ ชื่ออ่านค่อนข้างยากนะเนี่ย Syntax Syntax รูเออนั่นแหละอ่ะเป็น Zerg สีน้ำเงินอยู่ฝั่งขวาบนนะ เป็น Zerg จากภาค สองนะครับผม ตาแรกนี้อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Ley Lines เอส อี แอล นะ เวอร์ชันของ StarCraft Evolution League นะฮะอ่าเป็นลีกที่จะนำเอา mod ที่ชื่อว่า StarCraft Evolution Complete นะฮะอ่าเอามาแข่งขันกันนะฮะ แข่งขันแบบจริงจังได้เงินรางวัลด้วยนะ แต่ว่าผมจำจำนวนเงินไม่ได้นะ ว่าเขาให้กันเท่าไหร่นะอืม mod นี้นี่ก็ถ้าคุณอยากเล่นคุณก็ไปหาไปหาเล่นได้นะฮะ น่าจะอยู่ใน Arcade นะครับผมอ่าอยู่ใน Custom Arcade นะ StarCraft Evolution Complete นะฮะอ่ะมีการนำเอาองค์ประกอบจากภาคแรกมาเจอกับภาคสองนะฮะ แล้วก็มีการปรับ balance นู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับผม ซึ่งฝั่งสีแดงนี่ก็เล่นเป็นภาคแรกนะ อย่างที่เห็นนะครับ รีบลง barrack ก่อนเลยนะสองหลังอย่างรวดเร็วนะฮะโอ้เอาแบบนี้เลยนะอ่ะมาแล้วนะ โอเค เปิดเป็น Marine นะฮะอืม Terran ภาคแรกเนี่ยไม่มี Reaper นะฮะ มีแต่ Marine นะครับอืมเป็น unit ทหารราบ tier หนึ่งนะ โอเคออกมาแล้ว คนแรกนะฮะ Marine ที่แปลว่านาวิกโยธินนั่นแหละ ส่วนตรงนี้ base สองของฝั่งสีน้ำเงินก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ เล่น hatch gas pool นะครับผมหรือ hatch pool gas ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน รู้แต่ว่าตอนนี้ spawning pool มาแล้วกด queen มาหนึ่งคนนะฮะอ่าฝั่งสีน้ำเงิน โอเค Overlord ส่งไป scout นะฮะ แล้ว Marine ก็วิ่งไปวิ่งมานะครับ ยังไปไม่ถึงฐานนะฮะ ถอยกลับก่อนนะ ตรงนี้อ๋อน่าจะ scout ดูรอบๆบ้านก่อนนะว่าแบบเขาแอบมาทำ proxy หรือเปล่านะ แต่ก็ไม่มีนะ อ่า แล้วหลุมตรงนี้นี่ใหญ่มากเลยนะ <laughs> อ่า ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน base สองมาแล้วกด Zergling มาหรือยังยังไม่มานะ แต่ว่ากดเป็น queen มาก่อน สองตัวนะ แล้วก็มี speedling ตามมาด้วยนะฮะอืมชื่อว่า Metabolic Boost นะ ชื่อจริงๆ ชื่อของ Research ตัวนี้นะส่วนฝั่งสีแดงนะ Academy มาแล้วนะครับอืมเป็น Custom Building นะอืมเลียนแบบจากภาคแรกนะ Research Stim Pack ก่อนเลยนะ มันก็เทียบเท่า Tech Lab ของ Barrack นั่นแหละฮะอ่า ตอนนี้ว่ายังไงครับ Zergling ฝั่งสีน้ำเงินเข้ามา scout เจอ Marine ยิงนะฮะแล้วตรงนี้อ้าวมีไฟแบตออกมาด้วยนะครับผม ตรงนี้ Zergling ตายเรียบร้อยนะฮะอ่า Terran เจอกับ Zerg เนี่ยถ้าเป็น Terran ภาคแรกเนี่ยเขาก็จะนิยมเล่นไฟแบตกันนะ แล้วก็เป็น unit ที่ผมแนะนำด้วยนะถ้าหากว่าคุณเล่น mod นี้แล้ว คุณเล่นเป็นอ่า Terran จากภาคแรกนะภาค Brood War แหละแล้วคุณต้องสู้กับ Zerg นะไฟแบตนี้จะมีประโยชน์มากเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวที่เอาไว้แทงก็ได้นะอ่า นะครับเป็นตัวโจมตีระยะใกล้แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินขยาย creep มาโดนสกัดไปก่อนนะจังหวะนี้ว่ายังไงครับ Zergling ฝั่งสีน้ำเงินวิ่งออกไปในหลังแนวแร่นะฮะจังหวะนี้ปะทะกับ Queen นะฮะฝั่งสีแดงตรงนี้อ้าว Metabolic Boost มาแล้วนะครับ speedling อย่างเดือดเลยนะแล้วตรงนี้อือหือไฟแบตแตกฝั่งสีแดงต้องถอยก่อนนะตรงนี้มีพยาบาลคอย heal อยู่นะ อ่า ตรงนี้กดไฟแบตมาอีกคนหนึ่งนะ ตรงนี้ยังไงเนี่ยโอ้ Zergling เข้ามาโดนเผาไปเรียบร้อยนะแต่จังหวะนี้ ยังไงครับอือหือฝั่งสีแดง ค่อยๆดันหน้าบ้านอย่างนี้เลยนะแล้วฝั่งสีน้ำเงินเขาจะได้ออกจากบ้านไหมเนี่ยจังหวะนี้น่าจะได้อยู่นะฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยจะอาจจะจะต้องเน้นจำนวนฮะ แต่ตรงนี้ออกเป็นโรชมาครับโอ้โหเรียบร้อยครับ จี จี ฮะฝั่งสีแดง ถ้าถ้ามาเติมไม่ทันนี่ อาจจะต้องกดแพ้นะฮะ แต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะทันเขาอาจจะต้านอยู่ก็ได้นะครับผมโอ้โหแล้วอ้าวมี Marine มาเพิ่มมีไฟแบตโอเคผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่แหละนะ ที่จะเป็นฝ่ายที่ต้อง จี จี นะ แต่ดูกันต่อไปนะจังหวะนี้ เดาได้ค่อนข้างยากโอ้โหมีศพไหลลงหน้าผาลงไปด้วยนะ จังหวะนี้กด Zergling มานะครับผม เอาโดรนโอ้ถูกย่างสดไปสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดตัวนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับเป็นฝั่งสีน้ำเงินที่ต้อง จี จี นะฮะโอ้โหจะไปขนาดนี้ไม่ไหวนะฮะ โอ้โหทำให้ในตาแรกนี้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณมิลกี้คาวฝั่งสีแดงนะครับผมโอเคไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะ อ่ะมาต่อกันในตาที่สองนะครับผมอยู่ใน map เอ่อ Whispers of Gold นะฮะ คุณมิลกี้คาวนะครับยังคงเล่นเป็น Terran จากภาคแรกอยู่นะอยู่ฝั่งซ้ายนะซึ่งตอนนี้คะแนนขึ้นนำมาเป็นหนึ่งต่อศูนย์แล้วนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะคุณ Syntax Rule นะ อยู่ฝั่งขวานะเป็น Zerg สีน้ำเงินจากภาคสองนะครับผมอ่า ตานี้ก็ฝั่งสีน้ำเงินถ้าหากว่ากันไม่อยู่เนี่ยก็ตกรอบนะฮะอืมจะได้ไปอยู่สายล่างนะฮะ lower bracket ถ้าผมจำไม่ผิดนะส่วนมิลกี้คาวก็จะได้ไปอยู่สายบนนะ upper bracket นะ อ่าก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะแต่ว่าตอนนี้นี่ฝั่งสีแดงนี่อาจจะต้องดูเดือดหน่อยนะเพราะจะต้องเอาแต้มให้ได้นะส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ต้อง ดูเดือดเช่นกันนะในการป้องกันบ้านนะครับผมอ่าซึ่งจังหวะนี้ฝั่งสีแดงทุยฝั่งสีน้ำเงินก็มาลง base สองนะเล่น hatch gas pool นะดูทรงแล้วนะ อ่าอันนี้ไง gas extractor กำลังมานะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงก็ลง base สองอย่างรวดเร็วเช่นกันฮะ barrack ยังไม่มาเลยนะฮะ เปิด base สองก่อนนะครับตรงนี้อ่าลงแล้วนะฮะ barrack กำลังมานะครับ อ่า แต่ว่า Terran เนี่ย Terran จากภาคแรกเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ อ่า unit bio tier สอง ซึ่งก็คือไฟแบตเนี่ยมันสามารถ เอ่อ เปิด tech ไปได้อย่างเร็วนะฮะ ก็คือลง barrack เสร็จปั๊บ แล้วคุณก็ลง Academy ต่อเลยนะฮะ ซึ่งจะสร้างไว้ตรงไหนก็แล้วแต่คุณนะฮะ Academy เนี่ยพอพอทุยโอ้ยลิ้นพันกันขออภัยนะ พอสร้างเสร็จปั๊บก็จะปลดล็อกตัวไฟแบตให้ barrack สร้างได้นั่นแหละ นะประมาณนี้ แล้วทีนี้ Marine นี่ก็โจมตีแรงด้วยนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงเล่น triple barrack นะครับผม triple rax นะฮะสาม rax สอง base สาม rax อย่างไวเลยนะครับผมกะจะปิดเกมให้ได้นะฮะ อย่างเร็วนะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ base สองยังไม่มานะ spawning pool ก็ยังไม่มาเช่นกันนะฮะสาม rax จะทำให้คุณมี Marine ในช่วงต้นเกมอย่างรวดเร็วนะฮะ อย่างเยอะนะครับ อ่ะเปิดมาแล้วหนึ่งคนนะฮะ จังหวะนี้ โอเค ลงแก๊สหนึ่งบ่อนะ อันนี้ Academy นะไงกำลังมาเลยนะกำลังอธิบายเลยนะเมื่อกี้ อ่าจากที่เราเห็นไปในเกมแรกนะฮะ Marine ไฟแบตแล้วก็ Medic นะ เป็น composition ที่เหมาะกับการสู้กับฝั่ง Zerg สุดๆเลยนะ เพราะฝั่ง Zerg เนี่ยมักจะเน้นจำนวนนะ อ่า เน้นจำนวนก็คือ Zergling แบบ มหาศาลนะ การสร้างไฟแบตขึ้นมาเผาเนี่ยก็ดีนะ เพราะว่าตัวไฟแบตมัน โจมตีเป็น area damage นะฮะอืม นั่นแหละครับ เป็นอาวุธพ่นไฟนะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน กด Metabolic Boost มาก่อนนะ speed Zergling นะครับทำไมคุณไม่สร้าง Zergling ก่อนนะฮะ จริงๆนี่ฝั่งสีน้ำเงินดูจาก ถ้าดูจาก build order ของฝั่งสีแดงแล้วนี่ ถือว่ามีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงนะ เพราะฝั่งสีแดงนี่เปิดเป็นสาม rax เลยนะสาม rax แล้วก็สอง base ด้วยนะ ช่วยกันเก็บแร่อย่างขยันขันแข็งนะ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย Supply Depot นะ อ่ะฝั่งสีน้ำเงินเข้ามา scout เข้าไม่ได้นะเพราะว่าโดน Marine ยิงนะครับ มี Marine คุมอยู่นะ ฝั่ง Zergling ก็ต้องถอยออกนะตรงนี้โอ้สัญลักษณ์ปั๊มน้ำมันนะเนี่ย <laughs> ตรงนี้ยังไงครับ Overlord บินมา เฮ้ย เข้าจุด เข้าประจำจุดได้ไหมไม่ได้นะ ตัวแตกไปนะครับผม เรียบร้อย จังหวะนี้อะ Queen ออกมาแล้วนะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ฉีดหนอนเพิ่มเติมนะ แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย Baneling อืม น่าสนใจอยู่นะ Baneling นี่ก็เป็น unit ที่เอาไว้เคลียร์ ฝูงทหารราบของฝั่ง Terran ได้ดีมากเลยนะ เพราะว่าเป็น area damage นะ แต่ว่าข้อเสียคือมันเป็น unit คามิคาเซ่นะ ก็คือต้องเข้าประชิดแล้วก็ระเบิดตัวเองนะ เพื่อที่จะทำ damage นะ เป็น unit ใช้แล้วทิ้งนะ อืม แล้วยิ่งฝั่งสีแดงเนี่ยเขาเล่นเป็น Terran ด้วยนะเขากด Stimpack นี่ Stimpack มาแล้วด้วยนะ ถ้ากด Stimpack นี่แล้ว Baneling ไม่มี research เพิ่ม speed นี่จะงานจะยากนะอ่ะมาแล้วนี่ไง นะเนี่ยค่อยๆไหลเข้ามานะจังหวะนี้ว่าไงครับฝั่งสีแดงกด Stimpack วิ่งหนีนะไฟแบตอุ้ยบึ้มไปแล้วนะจังหวะนี้ ยังครับมี Marine หายไปเองนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับ Marine ทิ้งพยาบาลให้โดนระเบิดเรียบร้อยครับปลิวเลยนะ จังหวะนี้มี Zergling ไหลเข้ามาเติมอีกฝูงหนึ่งนะไฟแบตเข้ามาแล้วยังไงครับได้หรือเปล่าจะได้ไหมจะได้ไหมแล้วก็ตูมนะครับ Zergling ตายหมด ไฟแบตไม่ได้บึ้มนะ <laughs> แต่เป็น Zergling แทนนะครับ โอ้โห อย่างดุเดือดนะ แล้วตรงนี้ ฝั่งสีแดงเขาก็กดไฟแบตมาเติมอีกนะฮะสองคนนะครับ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย barrack ลงเพิ่มอีกสองหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดจะมีห้าหลังนะฮะ โอ้ ฝั่งสีแดงนี่ทุ่มเงินไปกับการสร้างกองทัพ bio นะฮะ กองทัพ อ่า ชีวภาพนะฮะ ก็คือกองทัพทหารราบนั่นแหละ อืม โอ้โห Marine ไฟแบต เป็นอะไรที่ทำให้ฝั่ง ฝั่งสีน้ำเงินนี้ออกจากบ้านยากนะ อื้อหือ จังหวะนี้เผาเข้าไปสิครับ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ อื้อหือ ฝั่งสีน้ำเงินวิ่งไปดักหน้านะครับ บึ้มนะฮะ แตกยกฝูงนะครับ ตรงนี้ไฟแบตไม่ไหวนะครับ เดินหนีวิ่งหนีนะครับ กด Stimpak แล้วก็จัดการนะครับผม ตรงนี้มี Marine เข้ามาเติม มีไฟแบตอีกหนึ่งคนฮะ ฝั่งสีน้ำเงินสู้ไม่ไหวนะครับ ส่ง Baneling เข้าไป ยังไงครับ ไม่คุ้มค่าอยู่ดีนะฮะ ถอยนะ แต่ว่าทำไมฝั่งสีน้ำเงินคุณ Syntax Rule เนี่ยเขาไม่กด Research Speed Baneling ครับเนี่ย อู้ ขัดใจนะฮะ อืม อย่างที่ผมบอกนะ คือ Baneling ถ้ามันไม่มีอัปเกรด speed มันจะเดินช้ามากนะ แล้วมันจะไล่ตามกองทัพ bio ที่กด Stimpak ไม่ทันนะ แล้วมันก็จะโดนยิงสกัดไปได้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ อืม ถ้าตรงนี้ฝั่งสีเขียว เอ้ย ไม่ใช่สีเขียว <laughs> ฝั่งสีน้ำเงิน อ่ะ สร้าง Baneling เพิ่มนะฮะ อีกสี่ตัวนะฮะ ฝั่งสีแดงว่ายังไงครับ ตรงนี้สีแดง Marine ไฟแบต Medic ขึ้นมาตรงนี้นะ ฝั่งสีน้ำเงินบุกโจมตีอีกระลอกหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้ไฟแบตบึ้มไปสามนะครับ เรียบร้อยครับผม อื้อหือ Baneling เข้ามาระเบิดตุ้มตรงนี้ โอ้โห แตกยกฝูงนะฮะ ฝูงด้านล่างนี้นะ แล้วก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ เข้าไปแทะตัวเก็บแร่นะฮะ จังหวะนี้ว่าไงครับ ไฟแบตออกมาแล้วนะครับ บึ้มไปอีกนะฮะ อื้อหือ มี Marine อยู่ Marine ยิงสู้กับ Zergling ไม่ทันนะฮะ แตกนะครับ จังหวะนี้ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Factory มาแล้วนะ กำลังสร้าง Machine Shop อยู่นะครับ อ่า ตรงนี้ไฟแบตออกมาแล้วก็ โอ้โห อย่างดูเดือดแล้ว ฝั่งสีน้ำเงินไหลเข้าไปในบ้านได้ แต่ว่าเจอไฟแบตนี่ยังไงก็สู้ไม่ไหวอยู่ดีนะฮะ เออ ไฟแบตนี่เป็น unit ที่เอาไว้แก้ทางฝูง Zergling ตั้งแต่ภาคแรกอยู่แล้วนะ เออ มีประสิทธิภาพสูงนะฮะ เป็น unit ที่ค่อนข้าง โอ พี นะ เวลาเล่นช่วงต้นเกมนะ อ่า ตอนนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินลง Evo Chamber นะฮะ base สอง แบบทุย base สามก็กำลังมานะ ลิ้นพันกันอีกแล้วขออภัยนะครับ Hatchery กำลังขึ้น lair นะ อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินล้อมหน้าล้อมหลังยังไม่ได้นะ ต้องถอยออกก่อนนะครับ จังหวะนี้ อ่า และในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงนะ คุณมิลกี้คาวก็ได้เลิกลง base สามสักทีนะครับ โอ้โห ลง base สามตรงนี้มี Siege Tank มาแล้วด้วยนะครับผม อ่า เป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะ Siege Mode Research กำลังจะเสร็จนะฮะ อ่า StarCraft ภาคแรกนะฮะ เผ่า Terran นี่จำเป็นต้อง Research อ่า Siege Mode ให้กับตัว Siege Tank นะ มันไม่ได้ติดมาเหมือนกับภาคสองนะ มันไม่ได้ติดตัวมาตั้งแต่สร้างเสร็จเลยนะ อ่า ภาคสองนี่ไม่ต้อง research ยากนะครับ <laughs> อ่ะ แล้วยังไงครับ กำลังสร้างอยู่อีกคันหนึ่งนะ ฝั่งสีแดงยาตราทับมาแล้วนะ ฝั่งสีน้ำเงินมีอะไรกันบ้างครับ Zergling กับ Baneling ยากอยู่นะฮะเนี่ย นี่ Roach Warren โอ้โห มาตอนนี้เลยฮะ ถือว่าค่อนข้างช้านะ แล้วฝั่งสีแดงบุกมาอย่างใหญ่เลยนะ siege tank กลางอัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ยิงสกัด Baneling ไปได้เรียบร้อยครับผม แล้วยังไงฝั่งสีน้ำเงิน มีอะไรกันบ้านไหม ไม่มีนะกด Zergling มา ยี่สิบ ตัวจะทันไหมครับเนี่ย ผมว่าคงต้อง จี จี แล้วล่ะ ออกมาไม่น่าทันนะฮะ เรียบร้อยครับ อย่างที่คาดการณ์ไปเลยนะฮะ ยังไงก็ไม่ไหวนะฮะสรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณมิลกี้ข่าวอีกครั้งหนึ่งนะฮะทำให้เขาชนะไปด้วยคะแนน สองต่อศูนย์ นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ